ก็วันนี้วันหยุดนะครับ นอนดูหนัง พอ พอถึงเวลา พอถึงตอนกำลังสนุกเลยนะครับ เน็ตหายนะ Wi-Fi หาย ก็เลยมา อัดวิดีโอบ่นหน่อยนะครับ แล้วก็ เตือนเตือนเพื่อนๆในในในเหตุที่เกิดขึ้นกับผมเมื่อเช้านี้นะครับ อ พอดีเมื่อเช้านี่เกิดเหตุอุบัติเหตุกับผมนะครับ ก็คือ ผมใช้แท้งพลาสติก ใช้แท้งพลาสติกขนาดเล็กเล็ก แล้วผมก็ ไปสต็อกน้ำไว้สำหรับล้างจานในห้องครัว สต็อกน้ำเพราะว่าน้ำมันแข็งนะครับ พอเปิดมาเนี่ย ตอนเช้าตอนกลางคืนนี่น้ำมันจะแข็งผมก็เลยใช้ฮีเตอร์ ฮีเตอร์ฮีเตอร์จุ่มน้ำ ซึ่งมันจุ่มได้ประมาณครึ่ง ครึ่งท่อนของตัวฮีเตอร์นะครับ มันจะเป็นฮีเตอร์ยาวๆลักษณะนี้ แต่ทีนี้มันเสียมันเสียผมก็เลยแกะดูแล้วซ่อมปรากฏว่ามันมันเสียตรงที่หางอิเล็กโทรดที่ใช้สำหรับเซ็นเซอร์เวลาน้ำมันลด ลดจนถึงระดับ ครึ่งหนึ่งของ ของตัวฮีเตอร์เนี่ยน้ำมันลดระดับครึ่งหนึ่งของตัวฮีเตอร์เนี่ยมันก็จะตัดการทำงาน ฮีเตอร์ก็จะตัดการทำงานทันทีนะครับแต่ทีนี้มันเสีย มันเสียผมก็เลยตัดหางอิเล็กโทรดออกไป ใช้เฉพาะตัวเทอร์โมสตัท เพราะว่าผมไม่ได้ใช้ อุณหภูมิอะไรเยอะที่จะพอที่จะ ทำให้น้ำมันเดือดและน้ำมันแห้งอะไรได้อะไรอย่างเงี้ยผมก็เลย ใช้เฉพาะเทอร์โมสตัท พอถึงอุณหภูมิผมตั้งไว้ที่ สามสิบ สามสิบห้า องศาพอถึงอุณหภูมิมันก็จะตัดนะครับ แต่เผอิญว่า เมื่อเช้าเนี่ย มันไม่ตัด ไม่ไม่ไม่เชิงว่าน้ำไม่ตัดนะครับเพราะถ้าน้ำลดแล้วมันก็จะไม่ตัดเพราะว่าตัวหางอิเล็กโทรดออกหมด หลุดออกไปแล้วแต่ทีนี้อุณหภูมิถึงนี่คือตัวเซ็นเซอร์เนี่ยมันจะเซ็นเซอร์อุณหภูมิของน้ำนะครับแต่ถ้าน้ำหายเนี่ยตัวฮีเตอร์นี่ก็จะทำงานไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะระเบิดอะ มันถึงจะหยุดการทำงานนะครับ ก็มีบางมีบางอย่าง ผมตื่นเช้ามาผมก็ได้กลิ่นเหม็นไหม้ละ ผมก็คิดว่าเอ้ย เพื่อนผมที่อยู่ข้างล่าง ชาวมาเลเซียเนี่ยมันคงจะย่างเป็ดย่างไก่กินอะไรอย่างเงี้ย ตอนเช้า ผมก็เลยเดินไปเก็บผ้าว่ากลิ่นเหม็นไหม้เนี่ยมันจะเป็นมันจะไปโดนผ้าที่ผมซักเอาไว้หรือเปล่าแล้วผมก็ไปเก็บผ้า เข้ามาไว้ในตู้นะ หลังจากนั้นผมก็เข้ามากินขนม กินขนมกับน้ำขิง แล้วผมเกิด ที่แรกนี่ผมก็อาจจะเข้าไปนอนอีกรอบนึงเพราะว่ามันก็ยังเช้าอยู่นะเจ็ดโมงแปดโมงอะไรเงี้ยผม กลับกลายเป็นว่าเฮ้ยไม่เอาดีกว่าผมไปเอาเครื่องดูดฝุ่นมาดูดทำความสะอาดห้องดีกว่าอะไรเงี้ยทำความสะอาดห้องทำความสะอาดบ้านดีกว่า เกิดแบบ เหมือนมีอะไรดลจิตดลใจไม่ให้เราเข้าไปนอนน่ะ ผมก็เลยดูดฝุ่นภายในห้องนอนภายในห้องนอนเสร็จปุ๊บผมก็ออกไปดูดฝุ่น ในห้องแต่งตัว ในห้องแต่งตัวพอดูดเสร็จผมก็เลย เดิน จะเข้าไปดูดในห้องครัวผมก็ได้ยินเสียง อะไรกลิ่นเหม็นไหม้แรงมากเลย ผมก็เฮ้ย เอาแล้ว ผมก็รีบวิ่งไปปิดสวิตช์ ตัวปลั๊กมันจะมีสวิตช์ที่ผมเสียบไว้ เสียบฮีเตอร์เอาไว้ผมก็รู้ทันทีแล้วว่าฮีเตอร์มันมันไหม้อยู่แล้วผมก็เปิด หน้าต่างออกไป ปรากฏว่าไฟกำลังลุกนะไฟกำลังลุกท่วมเลยนะครับ พอตั้งสติได้ผมก็ มีถังน้ำขนาดใหญ่ที่ที่ผมตั้งไว้ข้างนอกไว้ ตรงห้อง ที่ใช้สำหรับอาบน้ำผมเนี่ย ผมก็เลยรีบไปตักมา สาดไปขันแรกยังไม่ดับวิ่งเข้าไปสาดอีกขันที่สอง เออแต่ก่อนที่ผมจะสาดน้ำผมจะปิดสวิตช์แล้วก็ถอดปลั๊กนะครับถอดปลั๊กฮีเตอร์ออกเพราะไม่งั้นเราสาด ไฟอาจจะไปช็อตเราได้นึกภาพออกไหม ก็ปิดสวิตช์ก่อนถอดปลั๊กอะไรออกหมดก่อนไฟก็ยังท่วมอยู่ผมก็เลยเอาขันสาดน้ำไปสองขันนะดับดับได้ ปรากฏว่าดับได้ ผมก็เลยมานั่งคิดว่าเอ๊ะ มันมีบางสิ่งบางอย่างที่ดลใจไม่ให้เรากลับเข้าไปนอนนะถ้าผมถ้าผมไปเจอในช้าในอีกห้านาทีสิบนาทีนี่ผมว่าท่วมข้างหลังนี่ท่วมเพราะว่า มันมีแต่ไม้กับพลาสติกอะนึกภาพไหมเป็นแผ่นพลาสติก ที่ผมเอ่อบิวกั้นกั้นขึ้นมาเองนะครับมันเป็นพื้นที่โล่งๆชั้นชั้นสองมันเป็นพื้นที่โล่งๆข้างนอกเนี่ย แล้วผมก็เลยกั้นเอาไว้ทำเป็นห้องแต่งตัวทำเป็นห้องครัวอะไรอย่างเงี้ย เพื่อกันความหนาว เพราะว่าที่นี่ก็ตอนหนาวหนาวหนาวลบสิบสี่ เมื่อเช้านี้ก็ลบเก้าองศา น้ำเป็นน้ำแข็งนะครับผมก็ เกิดความขี้เกียจที่จะเดินออกมาจากห้องครัวเพื่อที่จะมาล้างจานที่อยู่ด้านนอกว่ามันหนาวผมก็เลยเอาถังน้ำไป ตั้งไว้ในห้องครัวแล้วก็ต่อท่อมาเปิดก๊อก แล้วก็ฮีเตอร์จุ่ม โดยไม่ได้เอะใจเลยว่ามันจะเกิดไฟท่วมผมก็เลยมานั่งวิเคราะห์ดูว่า อ๋อไอตัวถังนั้นไม่รั่ว น้ำไม่สามารถหายออกจากถังได้และฮีเตอร์ไม่สามารถไหม้ได้นะครับก็คือ ไอ้ขันพลาสติกเนี่ย มันลอยน้ำอยู่ แล้วผมก็จุ่มฮีตเตอร์ไปตัวฮีตเตอร์เนี่ยมันอีกครึ่งนึงเนี่ยมันจะไม่โดนน้ำแต่มันก็มันร้อนนะ มันก็จะร้อน แล้วขันพลาสติกเนี่ยก็จะไปโดนมันโดนมันก็ละลาย ละลายเสร็จแล้วก็ลุกเป็นลุกไหม้ก่อนที่จะไปโดนถัง พอถัง ไฟลุกปุ๊บ น้ำก็รั่วออกหมดทีนี้ก็ ยิ่งลุกไปกันใหญ่นึกภาพไหม แล้วผมไปช้าอีกห้านาทีสิบนาทีน่าจะท่วมเพราะว่าไอ้ โรงงานที่อยู่ข้างๆนี่จะเป็นโรงงานกระดาษ นะครับ โรงงานกระดาษม้วนกระดาษ ฝั่งนู้นก็เป็นพลาสติก ก็เลยเออ ขอบคุณหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มาดลใจเราให้เรา ได้สติแล้วก็ มีอะไรดลใจให้เราได้ออกไปดูนะครับ จริงๆผมเปิดไว้ตลอดเวลาแหละเพราะผมเปิดไว้สามสิบห้าองศา พอถึงเวลาน้ำลดผมก็เปิดก๊อกเติมน้ำฟูนเอาไว้ ตลอดเวลานะครับ ดีที่มันไม่เกิดเมื่อคืนนี้นะในขณะที่ผมหลับอยู่เนี่ย มันก็ถือว่าโชคดีมาก ถ้าเกิดเมื่อคืนนี้ผมไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลยถ้าไฟลุกโหมแล้วก็เมื่อคืนนี้ก็ลมนะค่อนข้างลมลมค่อนข้างจะแรงด้วย